สวัสดีพี่น้องประชาชนนะคะ ดิฉันแพทย์หญิงพันประภายงตระกูล รับหน้าที่ผู้ช่วยโฆษกศบคค่ะ ในวันนี้วันพุธที่ 3 มิถุนายน 2563 จำนวนตัวเลขผู้ติดเชื้อรายใหม่ของเราในวันนี้คือ 1 รายค่ะ โดย 1 รายเป็นผู้ป่วยที่เดินทางกลับมาจากต่างประเทศ และเข้าพักในสถานที่เฝ้าระวังที่รัฐจัดให้ค่ะ นั่นหมายความว่าจำนวนตัวเลขผู้ติดเชื้อในประเทศจริงๆ ก็คือ 0 รายค่ะ สำหรับภาพรวมของประเทศไทยในวันนี้นะคะ มีผู้ป่วยยืนยันสะสมอยู่ที่ 3,084 ราย เป็นผู้ป่วยที่อยู่ในสถานที่เฝ้าระวังที่รัฐจัดให้ 147 รายค่ะ และติดเชื้อในประเทศ 2,444 ราย วันนี้มีผู้ป่วยที่รักษาหายเพิ่มขึ้นอีก 2 รายนะคะ รวมรักษาหายแล้ว 2,968 ราย และผู้ป่วยที่ยังคงรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาล 58 ราย เสียชีวิตคงที่ไม่มีเพิ่มขึ้นนะคะ อยู่ที่ 58 คนค่ะ สำหรับภาพรวมของโควิด-19 ในประเทศไทยนะคะ จำแนกตามเพศยังคงเป็นเพศชายมากกว่าเพศหญิง และจำแนกตามพื้นที่การรักษาค่ะ ยังคงพบมากที่สุดที่กรุงเทพมหานครและนนทบุรี ตามมาด้วยภาคใต้ ภาคกลาง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคเหนือค่ะ อายุเฉลี่ยของผู้ป่วยอยู่ที่ 39 ปีค่ะ จังหวัดในประเทศไทยนะคะที่มีผู้ป่วยยืนยันสะสมมากที่สุด 3 จังหวัดแรก ยังคงเป็นกรุงเทพมหานคร ภูเก็ต และนนทบุรีค่ะ โดยภูเก็ตนะคะมีจำนวนผู้ป่วยต่อประชากร 100,000 คนมากที่สุดอยู่ที่ 54.91 คนต่อประชากร 100,000 คนค่ะ สำหรับรายละเอียดของผู้ป่วยรายใหม่ในวันนี้นะคะ ผู้ป่วยเป็นนักศึกษาชายไทย อายุ 26 ปี เดินทางจากประเทศซาอุดิอาระเบียค่ะ ถึงกัวลาลัมเปอร์ แล้วเข้าไทยผ่านทางด่านประดังเบซาโดยรถบัส ในวันที่ 25 พฤษภาคม 2563 ตรวจหาเชื้อครั้งแรกไม่พบเชื้อนะคะ และได้เข้าพักที่สถานที่เฝ้าระวังที่รัฐจัดให้ในจังหวัดปัตตานี ระหว่างการเข้าพักค่ะได้มีการตรวจครั้งที่ 2 ในวันที่ 31 พฤษภาคม ยืนยันว่ามีการพบเชื้อโควิด -19 จึงส่งไปรักษาที่โรงพยาบาลในจังหวัดปัตตานีค่ะ สถานการณ์ของโควิด -19 ในสถานที่เฝ้าระวังที่รัฐจัดให้นะคะ ตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์จนถึง 3 มิถุนายน พบผู้ป่วยจำนวนทั้งสิ้น 147 ราย เป็นเพศชายมากกว่าเพศหญิงนะคะ อายุเฉลี่ยอยู่ที่ 39 ปี สำหรับประเทศต้นทางนะคะที่มีผู้ป่วยที่มีคนไทยนะคะเดินทางกลับมามากที่สุด 5 อันดับแรกนะคะเป็นประเทศอินโดนีเซีย ซาอุดิอาระเบีย คูเวต ปากีสถาน และคาซัคสถานค่ะ ในกรอบสีแดงนะคะแสดงถึงผู้ป่วยที่ยืนยันในวันนี้เพิ่มขึ้น1รายนะคะโดยเดินทางกลับมาจากประเทศซาอุดิอาระเบียค่ะ สำหรับสไลด์นี้นะคะทางคอลัมน์ด้านซ้ายนะคะแสดงถึง ปัจจัยเสี่ยงนะคะที่มีจำนวนผู้ป่วยตลอดระยะเวลาที่มีการระบาดของเชื้อโควิด -19 ค่ะ จะเห็นว่าตั้งแต่แรกที่มีการระบาดจนถึงปัจจุบันนะคะปัจจัยเสี่ยงที่มีผู้ติดเชื้อมากที่สุดค่ะอันดับที่1ก็คือสัมผัสใกล้ชิดกับผู้ป่วยก่อนหน้าค่ะตามมาด้วยอาชีพเสี่ยงสนามมวยคนไทยที่เดินทางกลับมาจากต่างประเทศสถานบันเทิงและในอันดับ6ค่ะคือผู้ป่วยที่เดินทางมาจากต่างประเทศและเข้าพักในสถานที่เฝ้าระวังที่รัฐจัดให้ค่ะ แต่จะแตกต่างไปในทางคอลัมน์ด้านขวานะคะแสดงถึงจำนวนผู้ป่วยยืนยัน2สัปดาห์ล่าสุดจำแนกตามปัจจัยเสี่ยงจะเห็นว่าจากอันดับที่6ของปัจจัยเสี่ยงด้านซ้ายนะคะขึ้นมาเป็นอันดับที่1ก็คือผู้ป่วยที่เดินทางมาจากต่างประเทศค่ะ อันดับที่2และ3คือผู้ป่วยที่ไปในสถานที่ชุมชนและสัมผัสใกล้ชิดกับผู้ป่วยก่อนหน้าค่ะจะเห็นได้ว่ายังคงพบผู้ป่วยที่อยู่ในชุมชนอยู่นะคะเพราะฉะนั้นการใส่หน้ากากอนามัยก็ยังเป็นสิ่งจำเป็นที่ผ่านมาเราจะเห็นพี่น้องประชาชนใส่หน้ากากผ้ามากยิ่งขึ้นก็อยากจะเน้นย้ำเรื่องการซักทำความสะอาดของหน้ากากผ้าด้วยนะคะอย่าลืมซักทำความสะอาดก่อนนำกลับมาใช้ใหม่ด้วยค่ะ สำหรับสถานการณ์ของโควิด -19 ทั่วโลกนะคะใน 211 ประเทศ 2 เขตบริหารพิเศษและ 2 เรือสำราญในวันนี้พบผู้ป่วยยืนยันสะสมเกือบจะ 6,500,000 รายแล้วนะคะและวันนี้มีผู้ป่วยรายใหม่เพิ่มขึ้นทั่วโลกเกือบ 120,000 รายค่ะเป็นผู้ป่วยเสียชีวิตมากถึง 382,000 รายโดยวันนี้เพิ่มขึ้นเกือบ 5,000 รายค่ะ3อันดับแรกนะคะของประเทศที่มีผู้ป่วยยืนยันสะสมมากที่สุดยังคงเป็นสหรัฐอเมริกาบราซิลและรัสเซียค่ะโดยในวันนี้ค่ะสหรัฐอเมริกามีผู้ป่วยรายใหม่เพิ่มขึ้น 21,000 รายทำให้มีผู้ป่วยยืนยันสะสมมากถึง 1,880,000 รายแล้วค่ะ โดยอันดับที่2นะคะก็คือประเทศบราซิลในเมื่อวานนี้ค่ะมีจำนวนผู้ป่วยรายใหม่ลดลงอยู่ที่ประมาณ 14,000 รายแต่วันนี้ก็กลับมาเพิ่มซ้ำอีกค่ะผู้ป่วยรายใหม่มากถึง 28,800 รายทำให้มีผู้ป่วยยืนยันสะสมเป็นอันดับ2นะคะมากถึง 550,000 รายค่ะ สำหรับในฝั่งเอเชียนะคะก็คือประเทศอินเดียค่ะอยู่ในอันดับ7ค่ะและประเทศไทยคงเดิมนะคะอยู่ในอันดับที่79ค่ะ สำหรับสถานการณ์ของโควิด-19 ในฝั่งเอเชียนะคะ อย่างที่บอกค่ะ ประเทศอินเดียยังคงเป็นประเทศในฝั่งเอเชียที่มีผู้ป่วยยืนยันสะสมมากที่สุด และมีผู้ป่วยรายใหม่มากที่สุดเช่นเดียวกัน สำหรับประเทศเพื่อนบ้านใกล้เคียงกับเรานะคะ ก็คือสิงคโปร์ อินโดนีเซีย และฟิลิปปินส์ ยังคงพบผู้ป่วยรายใหม่เพิ่มขึ้นรายวันอย่างต่อเนื่องค่ะ ประเทศไทยอยู่ในอันดับที่ 79 นะคะ และวันนี้ประเทศเมียนมาค่ะ มีผู้ป่วยรายใหม่เพิ่มขึ้น 4 รายค่ะ ตัวนี้เป็นกราฟนะคะ แสดงสถานการณ์ของโควิด-19 สำหรับผู้ป่วยรายใหม่ทั่วโลกนะคะ จะเห็นว่าเส้นกราฟสีแดงนะคะ แสดงถึงประเทศบราซิลนะคะ ที่เมื่อวานเส้นกราฟดิ่งลงนะคะ ก็คือมีผู้ป่วยรายใหม่ประมาณ 14,000 ราย แต่ในวันนี้ก็ขยับขึ้นอีกแล้วนะคะ อยู่ที่ 20,000 กว่าราย เกือบๆจะ 30,000 ราย นั่นคือแนวโน้มของเส้นกราฟสีแดงของประเทศบราซิลค่ะ ยังมีแนวโน้มที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องค่ะ เทียบกับประเทศสหรัฐอเมริกาเส้นกราฟสีน้ำเงินนะคะ มีผู้ป่วยรายใหม่ต่อเนื่องเช่นเดียวกัน แต่เห็นจากแนวโน้มของกราฟนะคะ มีแนวโน้มที่ค่อยๆลดลงอย่างช้าๆค่ะ อันดับที่ 3 และ 4 ก็คือรัสเซียแล้วก็อินเดียค่ะ กราฟนี้แสดงถึงสถานการณ์โควิด-19 ในฝั่งเอเชียนะคะ เส้นกราฟสีเขียวค่ะ ประเทศอินเดีย เห็นจากความชันที่พุ่งสูงมากอย่างต่อเนื่องนะคะ ก็ต้องเฝ้าดูสถานการณ์ของประเทศอินเดียกันอย่างใกล้ชิดค่ะ เพราะผู้ป่วยรายใหม่ยังคงเพิ่มอย่างต่อเนื่องในทุกๆวันเลยค่ะ ตามมาด้วยปากีสถาน บังกลาเทศ ฟิลิปปินส์ และอินโดนีเซียค่ะ ประเด็นที่น่าสนใจในต่างประเทศในวันนี้นะคะ ประเทศแรกมาจากประเทศอินเดียค่ะ ประเทศอินเดียพบผู้ป่วยโควิด-19 สะสมรวมพุ่งขึ้นมากกว่า 198,000 ราย โดยวันเดียวเพิ่มมากถึง 8,000 รายค่ะ กระทรวงสาธารณสุขของอินเดียเปิดเผยว่า พบผู้ป่วยติดเชื้อโควิด-19 มากขึ้นถึง 8,171 รายในช่วง 24 ชั่วโมงที่ผ่านมา ส่งผลให้ยอดติดเชื้อรวมของประเทศนะคะ มีมากกว่าเกือบ 200,000 รายค่ะในขณะเดียวกันพบผู้เสียชีวิตรายใหม่เพิ่มอีก 204 ราย ทำให้มียอดผู้เสียชีวิตรวมถึง 5,598 รายค่ะ อินเดียค่ะ เริ่มใช้มาตรการในการผ่อนคลายล็อกดาวน์ในระยะที่ 5 ทั่วประเทศ เมื่อวันที่ 31 พฤษภาคมที่ผ่านมานะคะ ซึ่งการผ่อนคลายข้อจำกัดต่างๆ รวมถึงธุรกิจในหลายภาคส่วนค่ะ ก็ได้กลับมาเปิดดำเนินการอีกครั้ง ภายใต้มาตรการการผ่อนคลายล็อกดาวน์ในระยะล่าสุดนี้ค่ะ อีกหนึ่งประเด็นที่น่าสนใจมาจากดูไบนะคะ ดูไบเปิดหาดนะคะ ให้คนได้กลับมาพักผ่อนหลังจากล็อกดาวน์ควบคุมโควิด-19 ค่ะ ทางการดูไบประกาศเปิดชายหาดและสวนสาธารณะเป็นครั้งแรกในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา หลังจากผู้ปกครองในสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ค่ะ มีคำสั่งล็อกดาวน์เพื่อป้องกันการระบาดของเชื้อโควิด-19 และใช้เคอร์ฟิวร่วม 2 เดือน ล่าสุดค่ะทางการก็ได้มีการผ่อนปรนข้อจำกัดต่างๆ เริ่มอนุญาตให้มีการเปิดโรงภาพยนตร์ โรงยิมแล้วก็สวนสาธารณะต่างๆ เริ่มกลับมาดำเนินการได้ตามปกติค่ะ ขณะเดียวกันพบว่าประชาชนหลายส่วนค่ะ เริ่มไม่สวมหน้ากากอนามัย แล้วก็ไม่ปฏิบัติตามการเว้นระยะห่างทางสังคมค่ะ อันนี้เป็นตัวสำคัญที่เราเห็นว่าหลังจากมีมาตรการการผ่อนคลายต่างๆแล้ว ความร่วมมือต่างๆ อาจจะเริ่มย่อหย่อน เพราะฉะนั้นเราต้องไม่ย่อหย่อนค่ะ เรายังคงต้องสวมหน้ากากอนามัยในการไปสถานที่ต่างๆ แล้วก็ยังคงต้องเว้นระยะห่างทางสังคมอยู่นะคะ อีกหนึ่งประเด็นที่น่าสนใจนะคะ มาจากประเทศอังกฤษค่ะ ครูในประเทศอังกฤษนะคะ หวั่นว่าจะมีการระบาดของโควิดซ้ำในโรงเรียนค่ะ หลังจากผู้เชี่ยวชาญกังวลว่าจะมีการปลดล็อกเร็วเกินไปค่ะ สหภาพครูในประเทศอังกฤษนะคะ แสดงความกังวลว่าเชื้อโควิด-19 อาจจะระบาดในโรงเรียนได้ หลังจากที่รัฐบาลอังกฤษค่ะ ประกาศให้มีการเริ่มการเรียนการสอนในวันที่ 1 มิถุนายนที่ผ่านมาค่ะ ซึ่งถูกมองว่าเร็วเกินไป ถึงแม้จะมีการจำกัดจำนวนนักเรียนต่อห้องเรียนนะคะ ให้ไม่เกิน 15 คน แล้วก็ยังมีเจ้าหน้าที่ที่คอยดูแลให้นักเรียนรักษาระยะห่างระหว่างกัน แต่พบว่าการป้องกันการแพร่ระบาดเหล่านี้ที่พยายามทำอยู่ก็ไม่สามารถทำได้จริงค่ะ โดยก่อนหน้านี้ค่ะ อังกฤษได้มีการประกาศผ่อนคลายมาตรการการล็อกดาวน์ แล้วก็ให้ประชาชนสามารถรวมตัวกันได้ คือไม่เกิน 6 คน แล้วก็ยังต้องเว้นระยะห่างทางสังคมค่ะ ในขณะที่ผู้เชี่ยวชาญอังกฤษก็ออกมาบอกค่ะว่า มาตรการในการปลดล็อก แล้วก็ผ่อนคลายนี้เร็วเกินไป เนื่องจากประเทศอังกฤษยังคงมีตัวเลขผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆค่ะ อีกหนึ่งประเด็นที่น่าสนใจนะคะ มาจากสาธารณรัฐประชาธิปไตยคองโกค่ะ คองโกได้ออกมาประกาศนะคะว่าพบการระบาดของไวรัสอีโบลากลับมาระบาดเป็นครั้งที่ 11 ทำให้มีผู้ป่วยติดเชื้ออีโบลาแล้ว 6 คนค่ะ และมีผู้เสียชีวิตถึง 6 คน ซึ่งการระบาดของเชื้อไวรัสอีโบลานี้ค่ะ เป็นการระบาดผ่านทางของเหลวในร่างกาย ใกล้เคียงกับการระบาดของเชื้อโควิด-19 แต่มีอัตราการเสียชีวิตมากถึง 25-90% ซึ่งถือว่าสูงมากค่ะ ตัวนี้สะท้อนกลับมาที่ประเทศไทยนะคะ หลังจากที่เรามีการสวมหน้ากากอนามัย สถิติการระบาดของไข้หวัดใหญ่ในประเทศไทย ซึ่งถือเป็นเชื้อประจำถิ่นของประเทศไทยเนี่ยลดลงอย่างมาก เพราะฉะนั้นการสวมหน้ากากอนามัยก็จะช่วยป้องกันทั้งเชื้อโควิด-19 และเชื้อไข้หวัดใหญ่ได้ค่ะ อีกหนึ่งประเด็นที่น่าสนใจของประเทศไทยที่ผ่านมานี้นะคะ ก็คือในวันจันทร์ที่ผ่านมาในวันที่ 1 มิถุนายนค่ะ มีมาตรการในการผ่อนคลายในระยะที่ 3 ซึ่งมีกิจการแล้วก็กิจกรรมหลายประเภทนะคะ ที่กลับมาดำเนินกิจการได้ตามปกติ ซึ่งก็ทำให้พี่น้องประชาชนสามารถกลับมาใช้ชีวิตได้ตามปกติมากยิ่งขึ้น แต่อย่างไรก็ตามค่ะ ที่เราบอกมาตลอดก็คือ ความปกตินี้จะไม่ใช่ความปกติเดิม จะเป็นความปกติใหม่ หรือที่เราเรียกกันว่า New Normal หรือวิถีชีวิตใหม่ ซึ่งวิถีชีวิตใหม่นี้ค่ะสำหรับพี่น้องประชาชนหลายคน ก็อาจจะรู้สึกว่าขัดใจ ไม่คุ้นชินหรือว่าไม่สะดวกสบายบ้าง มาตรการต่างๆที่เราออกมาค่ะ เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดการระบาดของเชื้อโควิด-19 ซ้ำใหม่ ไม่ว่าจะเป็นมาตรการที่ออกให้ผู้ประกอบกิจการหรือผู้รับบริการได้ปฏิบัติ อย่างเช่น อย่างเดิมค่ะก็คือการสวมหน้ากากอนามัย หรือว่าการใช้แอลกอฮอล์เจลล้างมือบ่อยๆ การเข้าไปในสถานที่ต่างๆ มีการสแกนอุณหภูมิร่างกาย หรือว่าการสแกน QR Code ในการเข้าและออกตามสถานที่ต่างๆ ผ่านแพลตฟอร์มหรือแอปพลิเคชันไทยชนะ สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ช่วยป้องกันค่ะไม่ให้เกิดการระบาดของโควิด-19 ซ้ำอีก หรือหากมีการระบาดของเชื้อขึ้นจริงๆ ก็สามารถป้องกันและจำกัดวงการแพร่ระบาดให้แคบที่สุด และถ้าหากมีผู้ป่วยที่ติดเชื้อจริงๆ เราก็สามารถติดตามผู้ที่มีโอกาสสัมผัสใกล้ชิดกับผู้ป่วยที่ตรวจพบ และนำมาตรวจคัดกรองแล้วก็รักษาได้อย่างทันท่วงที เราจะเห็นได้จากบทเรียนของหลายๆประเทศทั่วโลกนะคะ ที่มีการปลดล็อก ผ่อนคลายมาตรการ และมีการกลับมาระบาดของโรคซ้ำใหม่ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ประเทศไทยของเรารวมถึงพี่น้องประชาชนจะช่วยกันได้ร่วมมือกันได้ ก็คือการปฏิบัติตามมาตรการต่างๆ เพื่อให้ประเทศไทยเดินไปข้างหน้า มีมาตรการในการผ่อนคลายในระยะถัดไป ในระยะที่ 4 หรือการผ่อนคลายจนทุกอย่างกลับมาดำเนินกิจการได้ตามปกติ เพื่อให้ประเทศไทยของเราไม่ต้องถอยหลัง กลับมาที่จุดเดิม ซ้ำเดิม หรือปิดกิจการที่เคยเปิดไปแล้วค่ะ ทั้งหมดนี้ในช่วงแรกก็อาจจะไม่ใช่เรื่องง่าย แต่เชื่อว่าเมื่อเวลาผ่านไป พวกเราทุกคน คนไทยทุกคนจะสามารถปรับตัวให้เข้ากับวิถีชีวิตใหม่ แล้วก็กลับมาใช้ชีวิตอย่างมีความสุขได้อีกครั้งหนึ่งค่ะ
ครับก็ขอขอบคุณท่านผู้ช่วยโฆษกศบคมากนะครับ วันนี้ยังไม่มีคำถามมาจากผู้ชมทางบ้าน เพราะฉะนั้นในท้ายที่สุดนี้ครับอยากจะขอให้คุณหมอได้ฝากประเด็นบางอย่างให้กับประชาชนครับขอเรียนเชิญครับ
สุดท้ายนี้นะคะ วันนี้ก็เป็นวันหยุดอีกหนึ่งวันค่ะ ก่อนที่จะออกจากบ้าน สิ่งที่เราอยากขอความร่วมมือกับพี่น้องประชาชนมากที่สุด ก็คือ 2 มือค่ะ 2 มือที่จะสวมหน้ากากอนามัย 2 มือที่จะล้างมือบ่อยๆ แล้วก็เว้นระยะห่างระหว่างกันนะคะ สำหรับวันนี้ขอจบการแถลงข่าวจากศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด-19 แต่เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ